สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตู้ลำโพง2ตู้ครับผม เป็นตู้ที่ผมประกอบขึ้นมาเองครับ ด้านซ้ายจะเป็นของ Harman Kardon Onyx 4 ครับ ขยับไปใกล้ๆหน่อย นี่ครับ ส่วนด้านขวาครับเป็นตู้ที่ผมประกอบขึ้นมาเอง เป็นตู้ลำโพงที่ใช้ดอก 3 นิ้วของ Aura ครับ แล้วก็ใช้แบตสว่านไฟฟ้าแล้วก็แอม 502 MT จะเป็นตัวนี้ครับ วันนี้เราจะมาทำการเทียบเสียงกัน ว่างาน DIY ของผมพอจะสู้กับงานแบรนด์ของ Harman Kardon ได้หรือเปล่า ตัวนี้ Harman Kardon สเปคมันจะอยู่ 60 วัตต์ครับ กรณีที่เสียบปลั๊กเสียบอะแดปเตอร์ตรงเนี้ย จะอยู่ที่ 6 วัตต์ แต่ถ้าเราถอดออกอ่ะ มันจะตกเหลือประมาณ 40 วัตต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมถอดเนี้ยออกอ่ะ มันจะเบาลงเลย เพราะว่ามันจะทำการประหยัดแบต นี่ครับ ส่วนสเปคตู้นะครับจะคล้ายๆกัน เพราะว่าตู้นี้ก็ใช้ดอก 3 นิ้ว ใช้ 3 นิ้ว 2 ดอก มันจะดอกอยู่ตรงนี้ 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็จะมีแหลมเล็กๆ ตรงนี้กับตรงนี้อีก 2 ดอก รวมแล้วเป็นลำโพง 4 ดอก ส่วนอันนี้ก็จะทำเป็นคล้ายๆกันครับ ตรงนี้ดอก 3 นิ้ว แล้วก็ดอก 3 นิ้วตรงนี้ แล้วก็แหลมอยู่ตรงนี้ แต่ว่าของ Harman Kardon มันจะเป็นตู้ปิดครับ ตู้ปิดก็คือมันจะมี passive เด้งๆอย่างนี้ นี่ครับ เด้งๆแบบนี้ แล้วก็ มันจะเป็นการไม่สามารถปรับแต่งเสียงได้ ก็คือจะมีแค่ volume บวกกับลบ เร่งขึ้นเร่งลงแค่นั้น ส่วนของงาน DIY มันจะสามารถหมุน volume อะไรได้ครับ โอเคนั่นเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันเลยดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นไฟวิ่งธรรมดาครับ เอามาอวดเฉยๆ โอเค มาลองกันเลยดีกว่า โดยเราจะลองเพลงเพลงนี้ครับ Iceland มันบอกว่า no copyright music ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะ เอามาลองกันดู เดี๋ยวลองเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วกันครับ ลองเพลงนี้แล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจจะโดนลิขสิทธิ์เปล่า ถ้าโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะตัดออกนะ เพราะว่าบางเพลงมันก็มีลิขสิทธิ์อยู่ ลองเพลงนี้แล้วกันครับ นี่ตอนนี้เป็นตู้นู้นอยู่นะ อันนี้ผมใช้ iPhone ในการอัดนะครับ เสียงน่าจะพอได้อยู่ เพราะว่า iPhone มันมีลำโพงมีไมค์ด้านหลัง ได้ไหมอันนี้ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะสลับมาเป็นตัวนี้นะ นี่สลับมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้เสียงดีว่ะผมชอบเอาจริงผมชอบถ้าเรื่องเบสผมชอบเสียงตัวนี้นะ แต่เสียงใสผมก็ชอบตัวนี้อยู่ดี <laughs> แต่ว่าจะให้ดูว่างาน DIY มันจะพอจะสู้ได้หรือเปล่าแค่นั้น สำหรับตัวนี้ ตัวนี้อยู่นะ สำหรับตัวนี้ครับ โอเค พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงพิณกันบ้างดีกว่าเพราะว่าผมจะใช้เสียงพิณในการทดสอบอีกเพลงหนึ่ง เสียงพิณ เสียงพิณ จะเอาพิณของริมฝั่งโขงครับ นี่ครับ ตู้นี้อยู่นะ Harman Kardon สลับมานี่ โอ้ ก็ทำได้ดีอยู่ ตัวนู้น มาตัวนี้ เป็นไง ตัวนี้รอบ ตัวนี้เบสมันจะน้อยกว่า เป็นไงครับก็ลองเทียบกันเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นเสียง iPad เสียง iPad อันนี้เสียง iPad ถ้าเป็นเสียง iPad มันจะดังประมาณนี้ มันจะแตกต่างกันเยอะเลยเสียง iPad ไปตัวนู้นก่อน ตัวนู้น ตัวนี้ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราลองหาเพลงอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันที่มันพอจะมีเสียง คนร้องอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ว่ามันจะมีเพลงที่มันมีเสียงคนร้องไหม เพลงนี้ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์เปล่า ลองก่อน มันก็บอกว่า no copyright นะ ไม่รู้ว่ามีเสียงคนร้องเปล่า ไม่มีครับ ไม่เป็นไรฟังอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมหาเพลงที่มันมีเสียงคนร้องดีกว่า ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เปล่าครับ ก็ แต่ว่ามันเป็นแนวท่องเที่ยวไง มันเลยไม่มีเสียง ไม่มี ช่องนี้มันไม่มีเพลงที่มีเสียงคนร้องเลย งั้นก็เอาขวัญใจคนขายแรงแล้วกัน จะได้มีเสียงเทียบ ขวัญใจคนขายแรงนะ ขวัญใจคนขายแรงก็คือมันจะมีเสียงคนร้องไง ตัวนี้อยู่นะ ไปตัวนู้น
กำแพงโรงงานทอดผ่านบังตา ปิดภาพของน้องตรงหน้า
ตัวนู้น
แต่ว่าไม่อาจกั้นใจ
ตัวนี้
พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน
ตัวนู้น
แรงงานจนของคนก่อสร้าง จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน
ตัวนี้
น้อยวาสนา ชินชาโรคาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน ขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงาน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับนะไปลองฟังกันดูแล้วกันว่าคุณจะชอบแนวไหน
ความหวัง แสนไก ล คงใกล้เข้ามาสักวัน
โอเค พอแล้วครับผม ก็ถ้าจะให้สรุปเอาง่ายๆเลยสำหรับหูผมเองแล้วกันยังไงผมก็ว่าไอ้ตัวนี้ทำได้ดีกว่าครับ ทำได้ดีกว่าในเรื่องเบสครับเบสมันนุ่มๆเบสมันดีมากเลยแต่อันนี้ยังเป็นการฟังในบ้านนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะไปลองกลางแจ้งกันอีกสักรอบหนึ่ง ว่าไอ้คู่นี้ถ้ากลางแจ้ง ตัวไหนจะดังดีกว่าครับ เนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยไปลองกลางแจ้งครับ แต่ว่าถ้าเปิดฟังเบาๆโดยรวมผมก็ว่าทั้งคู่ตัวนี้ก็ทำได้ดีอยู่นะ ถึงมันจะเป็นงาน DIY ในงบราคาประมาณ 2,000 บาทเนี่ยตัวเนี้ย ผมประกอบเองจะอยู่ประมาณ 2,000 บาท แต่ตัวเนี้ยผมซื้อมาช่วงลดราคามันจะอยู่ประมาณ 4,000 บาท ตัวเนี้ยผมได้มาประมาณ 4,000 บาท ตัวเนี้ยประกอบเองประมาณ 2,000 บาท ก็ งาน DIY ก็ยังถูกกว่าอยู่ดีครับ แต่ว่าถ้าเรื่องความคุ้มค่าเหรอครับ ผมว่า เล่นตัวนี้ดีกว่า ถ้าซื้อได้ในราคา 4,000 นะ ผมว่าเล่นตัวนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าซื้อราคาปกติเมื่อก่อนมันแพงมากเลย แต่ตอนนี้ก็ขาดตลาดไปแล้วไม่มีของขาย ไม่มีมือหนึ่งขายละ คือตอนที่ผมซื้อ 4,000 น่ะ ตอนนี้เขาขายมือสองกันยังขาย 4,000 อยู่เลยนะ ตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีของขายแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงประมาณนี้แหละยังไงเดี๋ยวผมค่อยไปลองออกนอกกลางแจ้งกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานเป็นลองฟังเสียงในบ้านครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาลองเทียบเสียงกันเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มสะสมลำโพงไว้ได้หลายๆตัวแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเอามาเทียบกัน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาประกอบตัวใหม่ครับ ประกอบแต่ตัวกันน้ำไปก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม